อีกไม่ถึง สาม สัปดาห์แล้วนะครับ จะเจอกันที่ไบเทคบางนาครับ ช่วงวันที่ สองถึงหก กรกฎาคมนะครับ กับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วนะครับ ยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของเลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ครับ ปีนี้มีทั้งรถยนต์ใหม่ป้ายแดง มีทั้งรถยนต์ใช้แล้วนะครับ มาให้เลือกกันเยอะแยะมากมายเหมือนเช่นเคย โปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆ รวมไปถึงคุณภาพดีๆครับ ที่คัดสรรเอามาฝากกันนะครับ ถือโอกาสพามาในเรื่องของการแถลงข่าวครับ วันนี้ทางผู้บริหารนะครับ อาจารย์พัฒนเดช ในส่วนของคนที่จัดงานทั้งหลายเนี่ยก็มารวมกันครับ แล้วก็คุยกันเล่าให้ฟังว่าปีนี้เราจะมีอะไรให้ชมกันบ้าง อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นไฮไลท์ก็คือเรื่องของรถยนต์ใช้แล้วหรือว่ารถยนต์มือสองครับ ทุกครั้งที่มีงาน Fast Auto Show Thailand เนี่ยนะครับ การเลือกซื้อรถยนต์มือสองเป็นเรื่องง่ายๆครับ ไม่ต้องดูรถเป็นครับ ไม่ต้องรู้เรื่องรถยนต์ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นครับ เดินเข้าไปแล้วเลือกซื้อเหมือนรถยนต์ใหม่ป้ายแดงเลย คุณเจอคันไหนคุณชอบ ต่อรองราคา ต่อรองเงื่อนไข แล้วก็รับกลับบ้านไปครับ เพราะว่างาน Fast Auto Show Thailand เป็นงานแรกนะครับ ที่มีการรับประกันซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ สำหรับเรื่องของรถยนต์ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังดูครับว่าบรรดาผู้ประกอบการชั้นนำนะครับของรถยนต์ใช้แล้วในประเทศไทยนะครับเขามีความคิดเห็นยังไง ผมแอบกระซิบบอกบางคันเนี่ยไปเอามาถึงเชียงใหม่เลยนะครับ บางคันมาจากใต้จากภูเก็ตก็มีนะครับ รวมกัน สามสี่ คันเอาขึ้นรถเทรลเลอร์เอาขึ้นรถสไลด์มาก็มี เพราะนั้นไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ต้องผ่านมาตรฐานในเรื่องของการคัดสรร เพราะเรามีการรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ อยากจะคุยเรื่องของตลาดรถใช้แล้วค่ะ ว่าปีนี้เนี่ย สถานการณ์เป็นยังไงนะคะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนาะเศรษฐกิจก็แล้วกันลงเนาะต้องบอกว่าโอกาสของรถยนต์มือสองเนี่ยเป็นทางเลือกกับผู้บริโภคครับซึ่งในวันนี้ต้องบอกว่าผมใช้ว่าเป็นโอกาสก็แล้วกัน
ก็ถ้าเกี่ยวกับรถมือสองนะครับ ผมมองว่า ตอนนี้เป็นโอกาสมากๆสำหรับผู้บริโภคนะครับ ราคาเนี่ยปรับลงเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรถธรรมดาหรือรถยุโรปทั่วไปเนี่ย เนื่องจากว่าราคาหลาย ๆ อย่างมันได้แล้วผู้บริโภควันนี้ ยกระดับ ร้านมามากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันการดูแลหลังการขายอย่างเงี้ยครับ ผมมองว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับรถมือสองนะครับ
ถ้ามุมมองผมก็คือภาพหลักๆเนี่ยพี่โยพูดไปละแล้วก็ดาพูดไปละถามว่า รถมือสองยอดยอดจำหน่ายลดลงไหมผมว่าลดลงนะครับแต่ผมมองว่าพอเป็นแบบนี้เป็นโอกาสของผู้ซื้อที่เมื่อกี้พี่ๆเขาพูดคือราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะคนซื้อคุ้มราคาแล้วกันนะครับได้ราคาที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคา
ผมยังเชื่อว่างาน Fast Auto Show Thailand เนี่ยจะเป็นโอกาสให้ผู้บริโภค นอกจากคุณมาแล้วได้ในภาพของรถยนต์มือสองนะครับ คุณยังสามารถที่จะประกอบ เอ่อเปรียบเทียบประกอบการตัดสินใจได้เลย แล้วก็เราก็เชื่อว่าการยกระดับเอ่อรับประกันไมล์แท้เนี่ยมันจะสร้าง ภาพลักษณ์ที่ดีกระตุ้นผู้ประกอบการให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพของสินค้า แล้วจะได้ลดความกังวลใจของผู้บริโภค
อยากจะถามเรื่องเทรนด์สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าในแวดวงตลาดรถใช้แล้วเนี่ยตอนนี้มีเทรนด์อะไรใหม่ๆบ้าง
ผู้ประกอบธุรกิจตอนนี้เปลี่ยนใหม่หมดละ หนึ่ง เริ่มมีการรับประกันสินค้าขึ้น สอง วันนี้นะ ยังมีการ inspection รถ เพิ่ม warranty อีก warranty นี่ดุมากนะ
ที่พี่โยพูดไปเนี่ยคือเทรนด์ของผู้ประกอบการนะครับ แต่ถ้าผมพูดในเทรนด์ของผู้บริโภคเนี่ยผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควร ผู้บริโภคส่วนมากเนี่ยวันนี้ไม่ได้มองแค่ราคาละ เขาจะมองที่คุณภาพสินค้า แล้วก็การรับประกัน แต่วันนี้ราคามันไม่ใช่คำตอบของผู้บริโภคทั้งหมดแล้ว ผู้บริโภควันนี้น่าจะเลือกคุณภาพสินค้ามากกว่าราคา
เอาว่าน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บางท่านไม่มาดูรถที่ร้านเลยนะครับ ก็อยู่จังหวัดต่างๆเนี่ยก็ก็จองกันออนไลน์นะครับ ทางเราก็ส่ง Finance ไปทำให้ถึงที่ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีบริการนี้ก็คือ Finance ส่งถึงที่นะครับ แล้วก็รถยนต์ก็ส่งถึงที่ ของถูกและดีเนี่ยมันมีครับ แต่ว่ามันน้อยมากๆ อยากให้ดูดีๆว่าเออของข้างนอกจริงๆมันมันมีครับของดี แต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
ผู้บริโภคที่มาเลือกรถยนต์ใช้แล้วหรือรถยนต์มือสองในงาน Fast Auto Show Thailand เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้บริโภคที่ไม่ได้มองหาเรื่องราคาถูกมาเป็นอย่างแรก เขาต้องการคุณภาพ คุณภาพของสินค้ามันจะสะท้อนถึงราคาสินค้า สิ่งที่เราต้องการทำคือเราต้องการลบข้อกังวลทั้งหมดของผู้บริโภค เราต้องการเซตเทรนด์ของผู้บริโภคที่เหมาะสมที่เข้าใจจริงๆเกี่ยวกับรถยนต์ใช้แล้ว อย่างที่ทุกท่านได้บอกไป พอเรายกระดับการรับประกันในเรื่องของไมล์แท้ก็เชื่อว่าในฝั่งของผู้บริโภคเองนะครับ ก็จะมีเทรนด์ในเรื่องของการตรวจเช็คนะครับ ในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของตรวจเช็คในเรื่องของผู้ประกอบการ ผมย้อนไปนิดนึงว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมีโอกาสได้คุยกับน้องผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งนะครับ เขาก็ถามว่าพี่รถยนต์ใช้แล้วมันจะไปรอดหรอ เพราะว่าเขาได้ข่าวมาว่าในรถเต็มลานประมูลไปหมด ข้อมูลจากฝั่งผมคือ ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยซื้อรถไม่ได้นะครับ รถไม่พอขายนะครับ ที่นั่งๆกันอยู่เนี่ยรถที่มันเห็นอยู่ว่าเยอะ เราต้องลงไปดูในรายละเอียดด้วย คุณภาพมันเป็นยังไง มันเป็นประเภทไหน รถที่ทางผู้ประกอบการเขาบอกว่าขาดของไม่พอ คุณภาพสินค้ามาตรฐานสินค้าเขาอยู่ตรงไหน Inspection Warranty เข้าใจให้ถูกต้องก่อน Inspection คือคนที่เขาไปตรวจ แต่เขาไม่ได้รับประกันนะครับ แต่พอ Warranty นี่คือการรับประกัน รับประกันเนี่ยคุณไม่ต้องรู้หรอกว่าเขาตรวจยังไง แต่ถ้าเขาบอกเขารับประกัน คุณต้องดูแค่นั้นเองว่าคนที่รับประกันคุณเชื่อเขาหรือเปล่า ถ้าคุณเชื่อในคนที่รับประกันคุณซื้อไปเลยครับ เรานะครับผู้จัดงาน Fast Auto Show Thailand บอกว่ารับประกัน คือเรารับประกันครับ คุณไม่ต้องเชื่อผู้ประกอบการก็ได้ แต่คุณต้องเชื่อเรา เพราะเราไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว
ในวันนั้นเนี่ยตลาดรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยทุกคนกลัวกันหมด จะซื้อไปเจอรถกล่องมั่งเอากล่องติดบนหลังคาเอาเบอร์โทรศัพท์อยากซื้อติดต่อเบอร์นี้เบอร์นี้นะครับ วันนั้นเนี่ยผมก็ผมก็กลับมาคิดว่าใครที่จะมาเป็นคนที่จะมาบอกได้ว่ารถใช้แล้วซื้อไปเถอะไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่ามองเห็นอะไรในตลาดรถยนต์ใช้แล้ววันนี้ สิ่งที่ผม จะเรียกว่าดีใจมากที่สุดคือผู้ประกอบการก็เริ่มปรับปรุงตัวมีการรับประกันเองอย่างที่ผมบอกนะครับ มันทำให้เห็นว่ามาตรฐานของรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยมันเริ่มมี ไม่ใช่ว่ารับประกันเฉพาะในงานผมนะ จริงๆ ถ้าเขากล้ามาออกงานผมเนี่ยมันก็ผ่านมาตรฐานระดับหนึ่งที่เขาต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้ แต่ว่าอย่างน้อยคนที่มาออกงานผม คุณเชื่อได้เลยว่า ได้ผ่านการตรวจรับรองจากผมแล้วส่วนหนึ่ง แม้กระทั่งผู้จำหน่ายรถยนต์ใหม่ก็เริ่มมีแผนก used car มี certified used car มี approved car จะเห็นได้ว่าลงมาเล่นกันมากขึ้นมันทำให้เกิดการแข่งขัน มันทำให้เกิดการสร้างมาตรฐานครับ
มาที่งาน FAST หน่อยค่ะ คุณอัษฎาวุฒิคะที่ปีนี้พิเศษก็คือว่าต้องการที่จะรับประกันไมล์แท้ไหนเล่าอันนี้ให้ฟังหน่อยว่าแล้วจะมีการตรวจสอบยังไง ร่วมมือกับทางด้านของผู้ประกอบการยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากผู้ประกอบการนี่แหละ เขามีทีมหารถครับ ทีมที่หารถเนี่ยต้องมีความชำนาญในเรื่องของการสืบเสาะตรวจเช็ค อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของการดูรถ เลขไมล์ที่ที่เห็นมันเหมาะสมกับสภาพรถที่เห็นหรือเปล่า ในเรื่องของการตรวจเช็คประวัติต่างๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้ามา เราจะเป็นงานแรกที่รับประกันซื้อคืนในเรื่องของไมล์แท้ ผู้ประกอบการที่ทำอยู่แล้วเขาก็ทำ จะได้ช่วยกันยกระดับหันมาสนใจเรื่องตรงนี้ แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกว้างออกไป
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ผู้ประกอบการทั้งสามเนี่ยบอกหน่อยค่ะว่าจะเอารถดีๆเด็ดๆอะไรมาเสนอในงานนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับของค่ายโยรัชดานะครับก็ส่วนใหญ่จริงๆต้องบอกว่าเน้นรถเป็นรถค่าย segment ยุโรปกองทัพอัลพาร์ดนะครับซึ่งเป็น product champion ของเรา
ที่ผมอยากจะออกมาออกงานจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มราคาประมาณ สองแสน ถึง หกแสน มันเป็นสิ่งที่จับต้องง่าย หาสภาพดีๆเลขไมล์น้อยๆเนี่ยค่อนข้างยาก คือผมจะเจาะกลุ่ม ประมาณ สองแสน ถึง หกแสน เข้าไป
ครับก็ของผมก็จริงๆคละกันหมดนะครับผมมีตั้งแต่รถเก๋งรถตู้รถกระบะเกียร์ออโต้นะครับตอนนี้ราคารถมันก็ว้าวจริงๆ
งาน Fast Auto Show Thailand นะครับเราเป็นงานเล็กๆ กลางปีนะครับทั้งในส่วนของรถยนต์ใหม่ป้ายแดงก็ดี แล้วก็ในส่วนของรถยนต์ใช้แล้วด้วยนะครับแล้วก็ซื้อรถลุ้นรับนะครับหรือว่ากิจกรรมเอ่อ Strider Racing at Fast Auto Show Thailand รวมไปถึงมุมประกอบอาชีพนะครับที่มีรถกระบะดัดแปลงเผื่อใครอยากจะมีอาชีพเสริม งานนี้ต้องขอบคุณทางผู้สนับสนุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์มันวาวนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บี Quick ทุกคนช่วยกันผลักดันให้งานนี้เกิดขึ้น เพื่อเป็นอีกหนึ่งกลไกครับที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ขอบคุณครับ